สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 วันนี้กลับมาพบกับคุณครูสุภัตตาพรอินทร์จากโรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์หรือ KruYing นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ 6 เศษส่วนค่ะ เนื้อหาที่เราจะได้เรียนในวันนี้คือ โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่งค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถวิเคราะห์และหาคำตอบโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่งได้ค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 คลิปด้วยกัน คลิปนี้จะเป็นในส่วนของโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ เข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ของเราได้เลยค่ะ ค่ะก่อนจะไปตะลุยโจทย์ปัญหากันนะคะ ก่อนจะไปเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหากัน เรามาทบทวนนะคะ การบวกเศษส่วนกันก่อนนะคะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นส่วนไม่เท่ากันเนาะ มาดูว่าทำอย่างไรนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย เขียนโจทย์ก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เศษ4ส่วน15บวกกับเศษ7ส่วน60ค่ะ การบวกเศษส่วนใช่ไหมคะ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน ซึ่งตอนนี้ส่วนของเรายังไม่เท่ากัน เราต้องเปลี่ยนส่วนให้มันเท่ากันก่อน ซึ่งตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือเศษ4ส่วน15นั่นเองนะคะ ครูจะมาเปลี่ยนเศษ4ส่วน15ให้ส่วนกลายเป็น60ดังนั้นเราจะนำ4มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ได้ออกมาเป็น4คูณ4เป็น16นะคะ ส่วนด้วย60นั่นเองเนาะทีนี้มาดูว่าได้ละ ตัวข้างหน้าได้เป็นส่วน60ละ ได้เป็นเศษ16ส่วน60ค่ะ บวกกับเศษ7ส่วน60นะคะ ตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันแล้ว เราสามารถนำเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น16บวกกับ7นะคะ กลายเป็น23นั่นเอง23ส่วน60นะคะ ทีนี้พอเราได้คำตอบแล้ว เราก็ต้องมาเช็คดูว่าคำตอบของเราเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ23ส่วน60นะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้การ ทำโจทย์ปัญหาวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ มาตะลุยโจทย์ปัญหากันค่ะสำหรับโจทย์ข้อที่1นะคะบอกว่ากิฟวิ่งออกกำลังกายเศษ1ส่วน2ชั่วโมงนะคะเดินอีกเศษ7ส่วน12ชั่วโมงกิฟใช้เวลาออกกำลังกายนะคะทั้งหมดเท่าใดนะคะในส่วนของวิธีคิดนะคะครูจะให้เป็นส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่กิฟวิ่งออกกำลังกายนั่นก็คือเศษ1ส่วน2ชั่วโมงนั่นเองนะคะและส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เดินอีกค่ะเดินอีกเศษ7ส่วน12ชั่วโมงค่ะถามว่ากิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดก็คือส่วนนี้นะคะทั้งหมดนี้เลยดังนั้นสำหรับข้อนี้เราต้องนำไปบวกกันค่ะ เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะคะแสดงวิธีทำค่ะเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะเริ่มเลยนะคะกิฟค่ะ กิฟวิ่งออกกำลังกายนะคะ กิฟวิ่งออกกำลังกาย เท่าไรเอ่ยเศษ1ส่วน2ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงนะคะต่อไปเดินอีกค่ะ เดินอีกเป็น เศษ7ส่วน12ชั่วโมงค่ะ ต่อไปคำถามก็คือกิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดค่ะเราเขียนคำถามลงไปด้วยนะคะกิฟใช้เวลา ออกกำลังกายค่ะ ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่เอ่ยนำมาบวกกันนะคะจะได้เป็นเศษ1ส่วน2บวกเศษ7ส่วน12ค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวส่วนของเราไม่เท่ากันนะคะเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะโดยคุณครูจะเปลี่ยนจากเศษ1ส่วน2นะคะให้ส่วนกลายเป็น12นำ6มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะจะได้ออกมาเป็นเศษ6ส่วน12นั่นเองค่ะ ดังนั้นตัวนี้นะคะได้ออกมาเป็นเศษ6ส่วน12แล้วก็นำไปบวกกับเศษ7ส่วน12ค่ะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะได้ออกมาเป็นเศษ13ส่วน12นะคะเศษ13ส่วน12เป็นเศษเกินนั่นเองนะคะเราต้องเปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนโดยการนำไปหารนะคะคุณครูจะตั้งหารนำ13ตั้งนะคะแล้วหารด้วย 12 อะไรใกล้เคียงกับ 13 คะ 12 1 12 นะคะ ลบกันเหลือ 1 ดังนั้นสำหรับข้อนี้จะได้เป็นจำนวนเต็ม 1 ค่ะ เศษ1ส่วน12 นั่นเองนะคะได้ออกมาเป็นจำนวนเต็ม 1 เศษ1ส่วน12 ชั่วโมงนะคะ ใส่หน่วยด้วย เสร็จเรียบร้อยมาตอบกันค่ะสำหรับข้อนี้ทวนคำถามด้วยนะคะ กิฟใช้เวลา กิฟใช้เวลา ออกกำลังกาย ออกกำลังกายทั้งหมดค่ะ เท่าไหร่เอ่ยจำนวนเต็ม 1 เศษ1ส่วน12 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับข้อที่ 1 เดี๋ยวเราจะไปดูข้อที่ 2 กันค่ะ สำหรับโจทย์ในข้อที่ 2 นะคะ บอกว่ากล้าใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์ค่ะ เศษ9ส่วน20 ชั่วโมงนะคะ และใช้เวลาทำงานศิลปะมากกว่าทำการบ้านคณิตศาสตร์ เศษ1ส่วน4ชั่วโมงนะคะ กล้าใช้เวลาทำงานศิลปะกี่ชั่วโมงนะคะ วิธีคิดของเรานะคะ ครูจะให้แผนภาพนี้นะคะ อันแรกช่องแรกนะคะ เป็นการทำการบ้านคณิตศาสตร์ค่ะ นั่นก็คือเศษ9ส่วน20 นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าและใช้เวลาทำงานศิลปะมากกว่านะคะ ดังนั้นครูจะให้หนูดู ถ้าเกิดส่วนที่ยาวตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่มากออกมาใช่ไหมคะ ดังนั้นครูจะให้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นการทำงานศิลปะนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามากกว่าคณิตศาสตร์นั่นก็คือเกินจากคณิตศาสตร์ไปใช่ไหมคะ นั่นก็คือบริเวณตรงนี้ค่ะ บริเวณตรงนี้อาจใช้สีแดง เกินคณิตศาสตร์ออกมานะคะ มากกว่าคณิตศาสตร์คือเศษ1ส่วน4ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นอยากรู้ว่ากล้าใช้เวลาทำงานศิลปะเท่าไหร่ นั่นก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ จนถึงตรงนี้ สำหรับโจทย์ข้อนี้ต้องเอาไปบวกกันนะคะ เรามาแสดงวิธีทำกันค่ะ เริ่มแสดงวิธีทำนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ กล้านะคะ กล้าใช้ข้อนี้เขียนเยอะนิดนึงนะคะ กล้าใช้เวลา ทำการบ้านค่ะ ทำการบ้าน คณิตศาสตร์นะคะ เท่าไหร่เอ่ย เศษ9ส่วน20 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้ทำงานศิลปะมากกว่าทำการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ เขียนต่อเลย ใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาทำงาน ศิลปะนะคะ มากกว่า ทำการบ้านคณิตศาสตร์ มากกว่าทำการบ้านคณิตศาสตร์เท่าไหร่เอ่ย เศษ1ส่วน4ชั่วโมงนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูคำถามค่ะ คำถามบอกว่ากล้านะคะ ใช้เวลา ทำงานศิลปะ กล้าใช้เวลาทำงานศิลปะกี่ชั่วโมงนะคะ เรานำเศษ9ส่วน20ค่ะ บวกกับเศษ1ส่วน4นั่นเองนะคะ จะบวกกันได้ส่วนต้องเท่ากันก่อน ตอนนี้ส่วนไม่เท่ากันนะคะ ทำส่วนให้มันเท่ากัน โดยคุณครูจะเปลี่ยนจากตัวนี้ค่ะ เศษ1ส่วน4ของเรา ให้ส่วนกลายเป็น20นำ5มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ดังนั้นจะได้ออกมาเป็นเศษ5ส่วน20นั่นเองมาเขียนใหม่ค่ะ ได้เป็นเศษ9ส่วน20นะคะ บวกเศษ5ส่วน20นะคะ ได้ออกมาเป็น9บวก5เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น14นะคะ เศษ14ส่วน20นั่นเอง เศษ14ส่วน20ของเรายังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ โดยคุณครูจะนำ2มาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ ได้ออกมาเป็น2อะไร14คะ2 7 14และ2อะไร20คะ2 10เป็น20นะคะเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับเศษ7ส่วน10ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ตอบได้เลยค่ะ ตอบว่ากล้า ใช้เวลา ทำงานศิลปะค่ะ เท่าไหร่เอ่ย เศษ7ส่วน10ชั่วโมงนะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับข้อที่2ของเรา เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดอะไรนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ ครูสรุปเนื้อหาให้อีกครั้งนะคะ ว่าเราสามารถหาคำตอบโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่งได้อย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ นักเรียนทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา ว่าโจทย์นั้นโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง และโจทย์ต้องการทราบอะไรค่ะ อย่างที่2ค่ะ วางแผนการแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีคิดออกมาค่ะ เราจะได้ทราบว่าโจทย์นั้นเนี่ยเขาต้องการให้เราหาอะไรกันแน่ และเราจะหาคำตอบได้ด้วยการบวกหรือการลบนะคะ ขั้นที่3ค่ะ นักเรียนดำเนินการแก้ปัญหาได้เลยค่ะ โดยการแสดงวิธีทำออกมา ตรวจสอบความถูกต้องในขั้นตอนที่4นะคะ ก่อนที่เราจะตอบ เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องแล้ว คำตอบถูกต้อง เราสามารถเขียนตอบได้เลยค่ะ นี่ก็คือข้อสรุปนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่อยู่นอกเหนือจากในหนังสือนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 2 ข้อด้วยกันค่ะ แสดงวิธีทำออกมานะคะ คุณครูมี QR code ให้เพื่อง่ายและสะดวกต่อการนำแบบฝึกหัดออกมาทำนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ